อารมณ์คนไม่ใช่นักเรียนมันสั้นลงสมาธิมันสั้นจริงไหมมันไม่ทุกคนนะ เรามีบ้านหลังใหญ่โตนะเป็น10 10 20 ล้านอยู่กันไม่ได้ครอบครัวเล็กอาจจะมีลูกแค่คนสองคน เรามีบ้านที่น่าอยู่แต่ครอบครัวแตกแยกเพิ่มมากขึ้น เด็กผมที่มีปัญหาร้อยทั้งร้อย ครอบครัวไม่อบอุ่น นะครับมันเป็นเพราะตรงนี้เป็นเหตุสำคัญนะครับแล้วก็เราเรียนสูงปริญญาโทปริญญาเอกด็อกเตอร์เต็มหมดนะแต่การตัดสินใจมันน้อยลง เพราะนั้นเราส่งเสริมให้ลูกเรียนอย่างเดียวแต่การคิดวิเคราะห์การอ่านการตัดสินใจที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันคุ้มไหมนะปริญญาใครก็รับได้เดี๋ยวนี้แน่นอนจบเยอะแยะปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเรียนตรงไหนก็ได้มีตังค์เดี๋ยวนี้ นะลงทะเบียนครบจบแน่นอนเดี๋ยวก็มีสโลแกนมาอย่างนี้อีกแต่จบแล้วมันช่วยเหลือตัวเองได้ไหมแก้ปัญหาตัวเองได้ไหมนำตัวเองพัฒนาตัวเองเจริญก้าวหน้าได้ไหมอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านต้องคิดเรามีผู้เชี่ยวชาญพิเศษเชี่ยวชาญต่างๆมากขึ้นแต่ปัญหาสังคมมากมายในสังคมปัจจุบันนี้นักกฎหมายเยอะแยะตีความหมายอ่านกฎหมายไม่เหมือนกัน จริงไหมนะครับ เรามีความสะดวกสบายมากขึ้นแต่เวลาเราน้อยลง นะเหมือนกับครอบครัวเนี่ยสบายแต่เวลาการที่อยู่ครอบครัวกับพ่อแม่ลูกเนี่ยสั้นวันนึงแทบไม่เจอหน้ากันเลยมันก็มีเยอะนะครับแล้วก็เรามียาเยอะแยะเลยรักษาโรค นะมีเงินก็รักษาโรงพยาบาลได้ดีแต่สุขภาพคนแย่ลง นะไม่ค่อยเอาไปใส่ตัวเองนี่มันความจริงกับความข้อเท็จจริงมันจะขัดแย้งนะครับ แล้วก็เราดื่มเที่ยวดูมากขึ้นอ่านหนังสือน้อยลงนะคนไทยอ่านหนังสือปีนึงเขียน6 6 7บรรทัดเท่านั้นเองไม่เหมือนฝรั่งท่านลองดูท่านจะฝึกลูกท่านยังไงมีหนังสือติดอ่านการ์ตูนไม่อ่านอะไรก็ได้ นะให้มันมีนิสัยรักการอ่านแล้วจะเป็นผู้รู้ อ่านแล้วลูกท่านเดี๋ยวนี้มันสังคมก้มหน้าใช่ไหมนั่งเล่นเกมเขี่ยทั้งวันนั่นแหละเรียนหนังสือก็นั่งเขี่ยอยู่นี่เนี่ยใครล่ะจะต้องช่วยใครจะแก้และใครจะเป็นต้นเหตุท่านต้องวิเคราะห์ตัวเองบ้างนะครับ นะอันนี้อยากจะฝากเรามีข้อมูลสารสนเทศสื่อค้นอะไรเยอะแยะนะแต่การพูดการจาการสื่อสารเราเนี่ยน้อยลงอันนี้ผมเห็นให้ภาพสังคมให้ท่านดูนะครับท่านครับอีกนิดหนึ่งคนไทยในปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้และท่านอยากให้ลูกท่านเป็นอย่างนี้ไหมและลูกท่านในณปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้หรือเปล่า เป็นแล้วมันดีหรือไม่ดีท่านต้องวิเคราะห์ให้ออกหนึ่งนิยมความสะดวกสบายชอบเสี่ยงโชค นะเสี่ยงโชคเนี่ยเดี๋ยวมีทั้งรายวันรายปักราย15 วันเนี่ย ไปตลาดแม่ค้าพอหวยออกไม่รู้พูดอะไรมีอย่างเดียวไม่ขายของหวยอย่างเดียวเรื่องจริงและสังคมจะอยู่กันยังไง นะคร ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ท่านจะให้ลูกท่านเป็นคนอย่างนี้ไหมท่านต้องแก้ท่านต้องปรับ นะครับ และเดี๋ยวนี้ อะไรถ้ามีตังค์มันซื้อได้ทุกอย่างเกือบทุกอย่างต้องพูดอย่างนั้นนะแล้วมันคุ้มค่าไหม มันฝึกความฟุ่มเฟือยให้กับลูกท่านไหมท่านต้องพิจิตพิจารณาให้ดีนะครับขาดความอดทน ท่านลองใช้ลูกท่านทั้งสองสามอย่างสิไม่เอาอย่างนึงพอได้สองสามอย่างไม่เอาไม่ไหวแม่เดี๋ยวไปพรุ่งนี้ไปวันนู้นดีกว่านะอะไรก็ไปเรื่อยเฉยโตขึ้นมาถ้าเราไม่ฝึกให้เขาความอดทนโตขึ้นมาเจอกับปัญหาในสังคมเขาจะแก้ปัญหาอย่างไร เขาจะอดทนได้ไหมนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ท่านต้องคิดนะครับขาดความเอื้อเฟื้อเอื้ออาทร สังคมเราขณะนี้บ้านนอกเราขออนุญาตนะก็จะเหมือนในเมืองกรุงทุกอย่าง ในกรุงเทพเขาก็เช้า มืดออก มืดมืดเข้าไม่ได้เจอกันอยู่ข้างบ้านรั้วชนกันยังไม่ค่อยมีบ้านเราเดี๋ยวนี้ก็เป็นไปเยอะแล้ว นะการที่จะช่วยกันเอาแรงกันเหมือนสมัยก่อนเนี่ยมันมีน้อยมีแต่ยังมีน้อย นะความเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรไม่มีมันก็กลายเป็นเด็กเดี๋ยวนี้ทำให้เด็กได้เห็นภาพของสังคมและทำให้เด็กเห็นว่าเราจะต้องอยู่ในสังคมด้วยตัวของตัวเองกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวเอาชนะในสังคมเอาชนะตัวเองเอาตัวเองรอดอย่างเดียวคนอื่นปล่อยความเอื้ออาทรในสังคมมันลดน้อยลงไป นะครับ แล้วก็เห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวมแน่นอนคนที่เห็นแก่ตัวแล้วเนี่ยก็เอาตัวเองอย่างเดียวนะครับ นะสังคมจะยังไงก็ช่าง นะนี่คือสังคมไทยปัจจุบันนี้ท่านลองดูมันจริงไหมเน้นวัตถุนิยมมากกว่าด้านจิตใจ ห่างวัดห่างวานะพระเดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยได้แล้วบวช7 วัน 15 วันก็สึกแล้วเนาะ เนี่ยเราไม่ค่อยได้ฝึกเราไม่ค่อยได้เข้าวัดเราไม่ค่อยได้ศึกษาธรรมะกันทั้งที่ตรงนี้มันจะกล่อมเราจิตใจคนเราให้มีความสุขุมมีความรอบคอบแยกแยะความดีความไม่ดีออกนะ อันนี้ก็เป็นสภาพของสังคมนะครับเรามีขาดภูมิคุ้มกันทางด้านคุณธรรมจริยธรรมนะจึงเกิดการลูกฆ่าพ่อลูกฆ่าแม่ฆ่ากันทั้งครอบครัวเมื่อมีนาเห็นไหมสองครอบครัวติดๆเลย นะครับว่ามันเกิดขึ้นอะไรเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยในปัจจุบันนี้ถ้ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวเราแล้วทำไมมันคุ้มไหม นะณปัจจุบันนี้ท่านลองมามองสภาพสังคมไทยว่าคนไทยในยุคปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้และท่านจะให้ลูกท่านเป็นอย่างนี้หรือเปล่าถ้าไม่อยากเป็นท่านต้องแก้ ท่านต้องแนะท่านต้องบอกกล่าวยังไม่สายเกินไปท่านอย่าปล่อย คงไม่ใช่แล้วนะครับท่านครับอีกนิดหนึ่ง นะนอกจากครอบครัวปัญหาของครอบครัวไทยเดี๋ยวนี้ก็เนี่ยเรื่องเงินเรื่องความยากจนเรื่องพนันเรื่องหนี้สิน ทะเลาะเบาะแว้งความรุนแรงในครอบครัวเด็กไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่นะครับความสัมพันธ์ภายในครอบครัวไม่ดีเลยนะครับมี โรคจิตสภาพทางด้านจิตใจไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ติดสิ่งเสพติด นะครอบครัวแตกแยก ปัญหาในครอบครัวไทยสังคมไทยครอบครัวคนไทยจะเป็นอย่างนี้เยอะเมื่อเป็นอย่างนี้มันก็มีผลกระทบกับเด็กซึ่งเป็นลูกหลาน ในอนาคตข้างหน้าในสังคมก็เป็นอย่างนี้แล้วก็จะอยู่ได้อย่างไร นะครับชีวิตเขาก็ มันแย่ตั้งแต่ตอนเด็กอยู่แล้วนะครับมันก็จะความมุ่งความเจริญความมั่นคงในสังคมในครอบครัวมันก็ค่อนข้างที่จะยากอันนี้ก็ฝากนะครับเป็นข้อคิดและคนนักเรียนไทยปัจจุบันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ท่านดูนะครับขาดคุณธรรม นะไม่เห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทยใช้สิ่งเสพติดเยอะ ท่านผู้ปกครองครับเดี๋ยวนี้สิ่งเสพติดมีหลายรูปแบบยาบ้ายามานี่จะเอายี่ห้ออะไรสีอะไรมันมีเยอะไอ้นี่มันก็เข้ามาเกลื่อนหมดแล้วในปัจจุบันนี้ ท่านต้องระวังท่านต้องดูท่านต้องสังเกตพฤติกรรมลูกหลานท่านนะเดี๋ยวจะพูดวันหลังว่าลูกท่านเก่งๆดีๆเนี่ยว่าไม่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะครับแล้วพฤติกรรมตรงนี้ มันเรียนรู้เร็วและมีวิธีการปกปิดมีวิธีการหลบหลีกมากมาย นะผมสอบเด็กมาเนี่ยเดี๋ยวนี้ถ้าสิ่งเสพติดขนาดได้มาจับเนี่ยมันกินเหล้าเนี่ยนะเห็นชัดๆเนี่ยกินออกเนี่ยมันก็ยังไม่รับเลยไม่ เนี่ยมันปฏิเสธอย่างเดียว เนี่ยเด็กมันเก่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเราเดี๋ยวนี้นะเรื่องนี้ใช้ความรุนแรง ตีกันเรื่อยนะเด็กผมท่านบอกว่าอายเขาจังๆเลยเนี่ยท่านจะได้เห็นบ้างลูกท่านอาจจะไปฟ้องว่าแม่ตีกันอีกแล้วเดี๋ยวนี้ท่านวันไหนมันทะเลาะกันมันจะเลียนแบบ นะต่อเนื่องกันในสัปดาห์สองสัปดาห์กลุ่มโน้นกลุ่มโน้นกลุ่มนี้เนี่ยมันเห็นว่าความรุนแรงเป็นเรื่องโก้เก๋เป็นจุดเด่นให้คนอื่นยอมรับมันเท่เข้าหากันคนอื่นมาลุมดูเงี้ยรู้สึกมันปลื้มใจมันเป็นฮีโร่เด็กมันคิดอย่างนั้นนะท่านนะครับ แล้วก็ นะมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่เหนื่อยมากนะครับมันจะพันกันครับท่านสิ่งเสพติดแล้วก็จะมีเรื่องของความรุนแรงเรื่องของเพศสัมพันธ์ ชู้สาวม.1 ม.2 เดี๋ยวนี้นะม.1 ม.2 นะครับ ทำอะไรกินนะม.1 ม.2 อายุ12 11 12 13นะมีครอบครัวท้องแล้วทำอะไรกินผมถามว่าจะทำอะไรกินเลี้ยงลูกเช็ดขี้ลูกเช็ดเยี่ยวลูกขออภัยยังไม่เป็นเลยนะจะปล่อยอย่างนี้หรือเนี่ยนะครับเกิดเพราะอะไรเนี่ยเราคุยกันเพราะปัญหาตรงนี้มันเกิดเพราะอะไรนี่คือสภาพสังคมไทยนะใช้ จ่ายฟุ่มเฟือยอันนี้ก็เหมือนสภาพรวมของสังคม ท่านอย่าเลี้ยงลูกด้วยเงินอย่าคิดว่ามีสตังค์แล้วทำให้ลูกมีความสุขมีสตังค์แล้ว ลูกมีหน้าที่ใช้เงินเรียนหนังสืออย่างเดียวโดยที่ไม่ให้ภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจผิดทันทีนะครับฝากท่านด้วยนะท่านผู้ปกครอง นะครับ เนี่ยคุณภาพการศึกษาก็ปรับต่ำอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้คิดเลขไม่เป็นเด็กอย่างนี้แยกแยะไม่ออกนะครับนะมันขาดทักษะคิดวิเคราะห์มันจึงไม่รู้ว่าที่ทำนั้นดีหรือไม่ดี นะเราต้องรอจนกระทั่งโตนะมีวุฒิภาวะ20โน่น18 20นะจึงเขาจะรู้ว่าโอ้ที่ทำนี่ไม่ดีแต่ขณะที่เขาทำมันคิดว่ามันดีพอมันไม่ดีก็จะแยกแยะออกก็ นะพฤติกรรมเสียไปแล้วนะดีไม่ดีก็ต้องออกกลางคันไม่ได้เรียนหนังสือไปนะครับผลการเรียนในวิชาหลักต่ำแน่นอนไม่เฉพาะ NongChang Wittaya วิทย์คณิตอังกฤษทราบกันทั้งประเทศของเรานี่เขาถือว่าสูงกว่าเกณฑ์เฉลี่ยทั้งประเทศ นะแต่ทั้งประเทศภาพรวมไม่ถึง 50% แต่เรานี่ยังสูงกว่าภาพรวมของประเทศก็ยังโชคดีว่า โรงเรียนก็ดูแลเรื่องนี้เต็มที่นะครับอันนี้ก็ฝากท่านผู้ปกครอง นะครับท่านผู้ปกครองครับ นะอย่าคิดว่าที่ผมมานำเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มาสอนท่านแต่มันมีผลต่อครอบครัวท่านมีผลต่อลูกหลานท่านผมเชื่อมั่นอย่างนั้นว่าถ้าท่านดูแลครอบครัวดูแลลูกหลานท่านเป็นอย่างดีด้วย กระบวนการที่มันถูกต้องนะ ครอบครัวไม่มีปัญหาแล้วก็เด็กก็จะเรียนได้อย่างปกติสุขปัญหาในโรงเรียนก็ไม่ค่อยที่จะมีขออนุญาตอีกนิดหนึ่งนะครับ อยากให้ท่านดูตรงนี้นะสั้นๆนะครับท่านผู้ปกครองครับท่านมีลูกหลายคนต้องระวังนะ รักลูกลำเอียงปมขัดแย้งในครอบครัวไอ้ที่ฆ่ากันสองครอบครัวเนี่ยมันก็คิดว่าพ่อแม่รักพี่ไม่เท่ากันแบ่งสมบัติให้พี่ไม่นะพี่จะได้คนเดียวฆ่า ตรงนี้ท่านต้องระวัง นะมีลูกคนเดียว ก็เหนื่อยอีกอย่างนึงนะมีหลายคนนะแม่รักน้องมากแม่ดูแลแต่พี่แม่ไม่สนใจเลยยิ่งเป็นลูกคนกลางเขาเรียกลูกวันพุธเนี่ยท่านต้องระวังพี่ก็ไม่ใช่น้องก็ไม่ใช่ถ้าท่านดูแลคนโตดูคนเล็กคนกลางปล่อยมันเนี่ยเขาบอกคนลูกคนกลางเนี่ยค่อนข้างจะพฤติกรรมที่จะไม่ค่อยดี มีโอกาสเสียพูดกันง่ายๆเยอะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะท่านผู้ปกครองครับวันนี้ผมไม่ได้คิดเองเป็นบทความซึ่งผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเขาให้ข้อคิดไว้ผมอยากให้ผู้ปกครองถ้าครอบครัวเป็นอย่างนี้ ท่านทำได้ไหมล่ะ นะไม่ใช่หน้ายักหน้าบานกลับไปมึงมาอีกแล้วมึงทำอะไรอีกแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างเงี้ยท่านดูภาพตรงนี้มันก็สดชื่นใช่ไหม ถ้าเจอลูกอย่างนี้ทำไงหน้าบูดหน้าเบี้ยวมาท่านก็ต้องใช้ความอดทนหาวิธีการแล้วนะครับสามหลักสามอย่างที่ให้เกิดความรุนแรงในครอบครัวท่านผู้ปกครองครับหนึ่ง ตัวบุคคลตัวท่านเองนั่นแหละ นะหรือตัวบุคคล เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมอะไรที่มันแตกต่างกันไปทั้งด้านร่างกายจิตใจ นะตรงนี้ท่านต้องดูนะพฤติกรรมในเรื่องการจิตใจแต่ละคนมันการตัดสินใจแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ถ้าเด็กเขาเห็นความรุนแรงในสังคมในครอบครัวบ่อยๆท่านทะเลาะ กันไปบ่อยพ่อแม่นะทะเลาะกันผู้ใหญ่พูดง่ายทะเลาะกันที่เห็นเนี่ยเด็กก็จะเห็น แล้วก็จะซึมซับแล้วก็จะเลียนแบบผลสุดท้ายมันมาออกที่โรงเรียน นะมันต่อยเพื่อนมาตีเพื่อนมาเตะเพื่อนมาตบเพื่อนที่โรงเรียนเพราะนั้นตรงนี้ต้องระวัง นะครับนะความผิดปกติตรงนี้อย่าให้เกิดขึ้นนะหรือว่าเกิดขึ้นให้น้อยที่สุดนะทุกคนอาจจะร่างกายสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์อะไรก็แล้วแต่นี่ตัวบุคคลเองนะ อันที่สองครอบครัวอันนี้สำคัญนะครับ ครอบครัวนะมีทัศนคติใช้ความรุนแรงที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยพ่อแม่อายุไม่เท่ากันแม่ต่างอายุกันมากนะการตัดสินใจไม่ดีขาดทักษะในการเลี้ยงดูลูกขาดความเข้าใจท่านไม่รู้เลยว่าเด็กแต่ละวัยมีพัฒนาการไม่เหมือนกันลูกท่านขณะนี้อยู่ม.ต้นก็เป็นวัยรุ่นแล้วนะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น12 13พอม.ปลายม.5 ก็เริ่มวัยรุ่นเต็มตัวแล้วความคิดความอ่านนี้จะไม่เหมือนกันนะครับไอ้เริ่มเข้าสู่รุ่นอยากรู้อยากลองอยากทำโน่นอยากทำนี่ท้าทายชอบเสี่ยงนะกล้าบ้าบินพอเป็นวัยรุ่นแล้วเริ่มคิดได้นะม.5 ก็จะเริ่มอีกอย่างหนึ่งฉะนั้นท่านต้องดูพฤติกรรมลูกคนโตลูกคนเล็กมันจะไม่เหมือนกันการแสดงออกนะครับฉะนั้นท่านจะแก้ปัญหาอย่างไรการเลี้ยงดูลูกเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ควบคุมอย่าใช้ความรุนแรงความรุนแรงไม่เฉพาะเรื่องเฆี่ยนตีอย่างเดียว คำพูด เป็นความรุนแรงที่เจ็บปวดมากที่สุด ท่านคิดดูถ้าลูกท่านกลับไปบ้านอยากจะถามแม่ครับพ่อครับวันนี้ นะหนูอยากจะถามอะไรแม่สักเรื่องหนึ่งเขาตั้งใจด้วยความตั้งใจแล้วก็มีปัญหาในโรงเรียนอย่างเรื่องเรียนก็ได้แม่ครับวันนี้เดี๋ยวหนูจะถามอะไรสักเรื่องหนึ่งได้ไหมมึงไม่ต้องมาถามกูไม่มีเวลาให้มึงไปไหนก็ไปก่อนไป ถ้าได้ยินคำพูดอย่างนี้เด็กคิดยังไง นะผมว่าในมีบางครอบครัว เด็กเขาตั้งใจอยากจะหาที่ปรึกษานะแต่ผู้ปกครองปฏิเสธโดยสิ้นเชิงด้วยเสียงอันดัง เด็กก็จะเกิดการต่อต้านต่อไปกูไม่ถามแล้วว่าแม่นะถามก็ไม่ให้คำตอบไปถามเพื่อนดีกว่าไปเจอเพื่อนดีๆไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปมันชวนเราไปเที่ยวกันเถอะไปโน่นไปนี่ไอ้ดีคนนั้นมันชวนไปเที่ยวไหนต่อไหนกลายเป็นเรื่องพฤติกรรมเสี่ยงไปก็มีฉะนั้นสิ่งอย่างนี้ในกรณีตัวอย่างนี้ฝากท่านด้วยนะครับ นะเป็นภาพอยากให้ครอบครัวเป็นอย่างนี้แล้วก็สิ่งแวดล้อมอันนี้สำคัญเดี๋ยวนี้สื่อ ทุกสื่อเทคโนโลยีต่างๆเด็กเรียนรู้เร็วในโทรศัพท์มีทุกอย่างที่จะสร้างปัญหาให้กับนักเรียนให้กับลูกหลานท่าน นะไม่ต้องไปดูเน็ตในคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้ในโทรศัพท์มันก็เล่นเน็ตได้ แล้วมันมีสิ่งที่พึงประสงค์ไหมล่ะแล้วมีสิ่งที่อยากได้ท่านจะควบคุมดูลูกหลานท่านได้อย่างไรนะสื่อเดี๋ยวนี้ทุกอย่าง ติดต่อทางเฟซบุ๊กลวงไปทำอะไรต่ออะไรก็ได้นะสิ่งอย่างนี้ฝากท่านผู้ปกครองด้วยและยิ่งละครน้ำเน่าน้ำไม่เน่าทั้งหลายเนี่ยช่วงทุ่มครึ่งสองก่อน2 ทุ่มเนี่ยมันครอบครัวทั้งนั้น เราดูเราแยกแยะได้ผู้ปกครองแต่เด็กแยกแยะไม่ได้นะอ้าวมันเลียนแบบมึงมีแฟนสองคนดารามันมีได้เพราะธรรมชาติเด็กเนี่ยมันชอบคนสวยชอบความเด่นชอบไอดอลในดาราอยู่แล้วถ้าดารามันทำได้ กูทำบ้างเลย เอาจริงๆนะแต่เราเนี่ยเราแยกได้มันเราโตมันเป็นหนังนะมันเป็นเรื่องสมมุติเรื่องอะไรนะแต่เด็กเขาไม่รู้เด็กเขาจะเลียนแบบอย่างเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งอย่างนี้ดูแล้วถ้าต้องชี้แนะต้องบอกเด็กบ้าง